สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับอยู่กับช่อง YouTube จารอ๊อด สายจ๊กเหมือนเดิมครับผม ส่งงานครับ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูครับมัวแต่วุ่นวายนะครับ <laughs> เพราะว่า ไม่มีเวลาได้ถ่ายนะครับผมงานทอย มาส่งงานทอยครับ100 รถเมื่อวาน อันนี้ไมโครเคลียร์นะครับไมโครเคลียร์เอารถไถไม่ได้เอามาครับ เพราะอยู่ไกลแล้วก็คนขับรถไถไม่มีนะครับรถไถก็ใหญ่นะครับขึ้นรถ6ล้อมาไม่ได้ มันเป็น62ครับ ก็นี่แหละครับดิน100 รถ สระก็ประมาณนี้ครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณ2เมตร80นะครับ2เมตร80ได้อยู่ คิวดินแน่นมากครับ ขอบอกเลยคิวดินแน่นมาก <laughs> โอ้ คิวดินแน่นมากครับ ตัวนี้จบไปที่100 รถนะครับ <coughs> วันนี้เมื่อวานนี้เทเสร็จแต่ว่ายังไม่ได้เกลี่ยนะครับวันนี้ก็เอาไมโครเกลี่ยเก็บงานให้เสร็จนะครับเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยเอา ตอยูคาที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเอาตอยูคาเข้ามาคืนนะครับ แล้วก็ ไมโครได้เดินไปนู่นแล้วครับขุด ร่องจะวางท่อประปาครับพอดีโดนท่อประปาแตกเลยรอเจ้าของที่ไปซื้อท่อมานะครับ ตัวนี้ก็ slope ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ slope ประมาณ1เมตรนะครับ จากปากครับจากปากไปหาก้นประมาณ1เมตรนะครับแล้วก็เป็น slope ห่วย มานี่แม่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นลงครับ ไม่ได้เอาดินออกหมดนะครับตรงนี้เก็บไว้ทางขึ้นลง เพราะว่าเจ้าของที่บอกว่า เผื่อตกไปในบ่อไม่มีอะไรขึ้นได้นะครับเพราะมันชันอยู่ นะครับ slope ไม่เยอะ ไม่มีทางขึ้นได้แน่นอนครับ ถ้าตกไปแล้วไม่มีทางขึ้นได้ นะครับ ที่ขุด slope ไม่เยอะก็คือดินมันแน่นนะครับคิวดินมันแน่นแล้วมันไม่พังนะครับ มันแน่นตั้งแต่ฟันแรกเลยครับลงไปนะครับ แน่นตึกเลยครับ แล้วก็แกจะ น่าจะเทปูนทำเป็นบันไดนะครับตรงนี้แกน่าจะทำเป็นบันไดปูนนะครับ ก็เลยเอาไว้ทิ้งไว้ให้แกอย่างนี้ ความยาว ความกว้างผมไม่รู้ครับกะหมดนะครับทุกซอกทุกมุมนี่กะเอาเองหมดครับ แนวเนินก็เดินเอาเองครับไม่มีหลักไม่มีอะไรให้นะครับ ผมขุดตั้งแต่ขุดมานี้ไม่มีหลักไม่มีความกว้างความยาวให้เลย นะครับก็คือ ใช้ฝีมือตัวเองล้วนๆนะครับในการเล็งการอะไรนะครับ มันอยู่ในที่ร่มเนาะมันก็จะลายๆตาหน่อยครับทั้งแดดทั้งร่มปะปนกันไป ความกว้างก็ไม่รู้เท่าไหร่ความยาวก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ก็เล็งแนวเองครับ ถ้าเราตั้งรถอย่างนี้ตั้งรถนะครับถ้าเราตั้งรถเดิน นะครับตามมุมจบมุมถ้า เราก็สังเกตว่าให้มันเป็นฉากนะครับ มุมนี้ให้เป็นฉากตั้งปุงกีขุดให้มันเป็นฉากให้ได้แล้วสระก็จะตรงครับ แต่ถ้าเราเปิดงานมาแล้วฉากมันไม่ได้เนี่ยก็คือมีสิทธิ์สระจะกว้างสระจะแคบได้นะครับ ต้องเปิดฉากให้ได้นะครับ สระถึงจะตรง ตอนผมมาเปิดผมเปิดอยู่มุมนี้ครับ เปิดอยู่มุมนี้เพราะว่าทางนู้นมีแดนนะครับทางนี้ไม่มีแดนนะครับทางนี้ต้องเอาทีหลัง นะครับเปิดมุมนี้นะครับ ข้างแดนไปนะครับ ไปสุดมุมนู้น สุดมุมนี้นะครับก็กะดินเอาอันนี้เขาไม่ได้บอกนะครับว่าเอาใหญ่เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ ก็คือผมขุดแล้วก็ผมกะดูว่าดินที่เทเนี่ย สระมันต้องอยู่ประมาณเท่าไหร่ความลึกเท่าไหร่ครับนี่ผมกะเองหมดเลยนะนี่ เจ้าของที่ไม่ได้บอกนะผมก็ถามความลึกเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าดูเอานะครับดูเอาเองเลย เอาให้ดินมันเต็มตรงเนี้ย แล้วความสูงผมก็ จัดเองทำเองนะครับ ความสูงของดินนะครับ ก็คือเจ้าของที่ไม่ได้มาอันนี้กับผมเลยนะครับแกรอดูอย่างเดียว นะครับก็คือความคิดที่ผมออกแบบให้ทำให้นี่ของผมหมดเลย นะครับ ผมลงจากรถมาว่าจะเอาสระขนาดไหนลึกเท่าไหร่ ถมสูงขนาดไหนแกบอกแค่คำเดียวว่าไม่สูงหรอก ประมาณหัวเข่าแค่นั้นแหละนะครับ นี่ฮะที่ผมทำไว้ เนี่ยประมาณหัวเข่า ตอนแรก มีที่เดียวที่แกมาเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ ก็คือตอนแรกผม มันจะอยู่ตรงนั้นนะครับดินที่ผมเริ่มขุดนะครับมันจะมีเนื้อดินอยู่ประมาณตรงนี้ ผมก็คือผมจะเริ่มขุดตรงนี้ แล้วก็จะวนมาจบตรงนี้นะครับแต่ทีนี้แก บอกว่าทางนี้ไม่ต้องขุดออกมานะครับแกอยากได้คูใหญ่นะครับ ปกติผมจะต้องเอารถมาตั้งลำอยู่นี่นะครับแล้วก็ขุดออกมาอีก นะครับแล้วก็เป็น berm เสร็จแล้วก็เป็นคันคูตรงนี้นะครับติดแดน แต่นี่แกบอกว่าไม่เอาเอาแค่นี้ผมก็เลยต้องดึง slope มานะครับแล้วแกไม่เอา berm ด้วยฝั่งนี้ ครับ เอาเจ้าของที่เรียกแล้ว มันก็ จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอดูได้นะครับแมคโคร กับรถไถนะครับ นี่แมคโครเคลียร์เอานะครับ แมคโครตัดกองเอา นู่นครับแมคโครอยู่นู่น ก็ประมาณนี้ครับ ส่งงานแล้วนะครับ ไม่รู้จะสู้รถไถได้หรือเปล่า <laughs> เนี่ย แซะ ร่องที่จะวางท่อ ตรงนี้ก็จะเป็นหลุม ที่จะฝังเสาไฟฟ้านะครับ
ว่าวอยู่กลางนี่ พี่มันยังเหลืออยู่พี่ตัวนึง
รถผู้ใดมาระบาดนี่
สี่ตัวยังว่ามาสี่ตัว
ผมว่าสี่ตัวพุ่นน่ะ โอ้เหลือ
สามล้อ ลบสามล้อกัน
ตกลงเลิกๆก็สั้นพอดีได้เอาของง้อลงพุ่น
ของงอ
ย่านมันแตก
มันสิแตกกันกันมานี่รถ
แต่ไประยะนี้แตกแท้
พอลงไปมันเลิกจังหน่อย
เอา
เดี๋ยวนี้สิ
ใส่สามทางตัวเนี้ย
ใส่สามทางลงไปแต่ว่าสิใส่ของงอนร้อยพุ่น
ตามทางอยู่ตามทางแล้วของง้อลงไปพุ่นอีก ง้อไปพุ่น
โอ้
สิบ่ต่อสามทางตรงนะ
โอ้โอ้โอ้
ต่อน้ำ
เฮ็ดหยังเฮ็ดเทียนบ่
เฮ็ดเงี้ยน บ้านว่า
เดี๋ยวเขาทำงานก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ